สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาคุยถึงควันหลงเกม Doom The Dark Ages ครับ
เป็นภาค prequel ที่จะพาเราย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของ Doom Slayer ใน setting ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นการผสมผสานระหว่างยุคกลางที่มืดมนกับไซไฟค่ะ
บรรยากาศเปิดมาดูแปลกตาไปจากภาคก่อนๆเลยนะคะ
รู้สึกได้ถึงความพยายามที่จะฉีกแนวไปจากเดิมครับ โดยเฉพาะ setting แต่แก่นแท้ของ Doom นั้นก็ยังคงเป็นแอคชั่นที่ไล่ยิงอย่างบ้าระห่ำอยู่
Premise หลักคือเราจะได้เห็นสงครามยุคกลางที่ต่อสู้กับนรก ซึ่ง Slayer ไม่ได้เป็นแค่นาวิกโยธินอวกาศ แต่เป็นสุดยอดอาวุธของพระเจ้าและราชาเลยทีเดียว
การนำเสนอเรื่องราวผ่าน cutscene มากขึ้น มันช่วยให้เราเข้าใจที่มาที่ไปได้ง่ายกว่าเดิมไหมคะ โดยเฉพาะกับผู้เล่นใหม่
ส่วนตัวผมว่ามันช่วยให้ตามเรื่องง่ายขึ้นครับ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันจะโดดเด่นหรือน่าจดจำอะไร
การที่ Slayer ดูหนักขึ้นเหมือนรถถัง มันส่งผลต่อการเล่นเยอะไหมคะ
เยอะเลยครับ เปลี่ยนจากภาค Eternal ที่เน้นโดดไปมาแบบรวดเร็ว เหมือนภาคนี้มายืนถือโล่ไล่แลกยิงกันมากกว่า
หัวใจหลักของภาคนี้คือ Shield Saw ค่ะ มันไม่ใช่แค่โล่ แต่เป็นอาวุธและเครื่องมือในตัว มันใช้ได้ทั้งป้องกัน ปัดป้อง โจมตี หรือแม้แต่ขว้างออกไปได้
ระบบ Parry ที่เพิ่มเข้ามานี่เอง ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันคล้ายเกม Souls ในมุมมอง FPS ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ โดยเฉพาะโหมดเล่นยากๆแบบเกือบท้ายๆเนี่ยต้องอาศัยจังหวะ parry เยอะมาก เพราะว่าโดนทีเดียวนี่ก็แทบร่วงเลย แล้วเหมือนกระสุนในฉากจะมีความเป็น Bullet Hell มากขึ้นครับ
การ parry นี่แหละค่ะ ที่สนับสนุนปรัชญา stand and fight ทำให้ผู้เล่นกล้าที่จะเข้าปะทะตรงๆ มากกว่าจะหลบหลีกอย่างเดียว
แล้วเรื่องอาวุธปืนล่ะคะ มีความแตกต่างจากภาคก่อนๆไหมคะ
ภาคนี้ปืนแต่ละกระบอกมีเอกลักษณ์ชัดเจน ทั้งดีไซน์ ทั้งเข้ากับธีมยุคกลาง แล้วก็ไซไฟครับ และการใช้งานที่แตกต่างกัน อยู่ที่เราเลือกจะใช้ให้เหมาะกับสถานการณ์ไหน
แต่ก็มีเสียงวิจารณ์เหมือนกันนะคะว่าระบบ Glory Kill หรือ Finisher ภาคนี้ดูเรียบง่ายลง แล้วการเคลื่อนไหวที่ช้าลงก็ทำให้บางคนรู้สึกอึดอัด
เห็นด้วยกับเรื่อง finisher ครับ มันดูซ้ำๆไปหน่อย ส่วนการเคลื่อนไหวว่ามันก็เข้ากับระบบ parry แล้วก็ Shield Saw แต่ระบบ double jump ของภาค Eternal นั้นมันก็หายไปครับ
จุดแข็งที่ชัดเจนมากคือด้านภาพค่ะ id Tech ตัวใหม่นี่น่าประทับใจมาก ทั้งรายละเอียด แสงเงา Ray Tracing และการรองรับศัตรูจำนวนมากในฉากใหญ่ ๆ
อีกอย่างที่น่าชื่นชม คือตัวเลือกการปรับแต่งที่เยอะมากทำให้ผู้เล่นทุกระดับเข้าถึงได้ง่ายขึ้นจริงๆนะคะ
ใช่ครับ เรียกว่าปรับได้ยันระบบ parry เลยทีเดียว
ความรู้สึกของการเป็นแท้งที่ทรงพลังมาก ๆ ก็เป็นอีกจุดที่หลายคนชอบนะคะ มันให้ความรู้สึกแตกต่างจาก Eternal อย่างชัดเจน
แต่ก็มีส่วนที่หลายคนติเหมือนกัน โดยเฉพาะฉากขับหุ่น Atlan กับขี่มังกร มีคนบอกว่ามันเหมือนเป็นฟิลเลอร์ที่ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
อันนี้ผมเห็นด้วยเลยครับ โดยเฉพาะคอนเซปต์หุ่นยนต์ที่ดูเหมือน Pacific Rim ยังไงก็ไม่รู้ คอนเซปต์น่าสนใจมาก แต่พอเล่นแล้วมันก็เหมือนจะกลายเป็นแค่มินิเกมเล่นฆ่าเวลานั่นเอง หรืออาจจะรวมไปถึงบาง skill ที่ให้มาตอนท้ายๆที่ที่ไม่ค่อยเต็มอิ่มกับการใช้มันสักเท่าไหร่
อีกประเด็นที่ถูกพูดถึงเยอะคือดนตรีประกอบค่ะ มีหลายเสียงบ่นว่ามันไม่ติดหู หรือไม่เร้าใจเท่าผลงานของคุณมิกกอร์ดอนในภาคก่อนๆ
แล้วที่คุณบอกว่าคิดถึงความ horror ของ Doom สามล่ะคะ ภาคนี้ไม่มีเลยเหรอคะ
เรียกว่าบรรยากาศ Survival Horror ของภาค สาม นั้น ในภาคนี้ไม่หลงเหลือแน่นอนครับ
สรุปแล้ว คุณคิดว่าเกมนี้เหมาะกับใครเป็นพิเศษคะ
อันดับแรกเลยสำหรับแฟน Doom ที่อยากเห็นอะไรใหม่ๆในเกมนี้นะครับ หรือคนที่ชอบแอคชั่น FPS แบบรวดเร็ว แต่ก็ชอบใช้จังหวะอย่าง parry และชอบเกมที่ปรับแต่งแบบไม่ต้องคิดอะไรมากได้เยอะๆ น่าจะสนุกกับภาคนี้ได้ไม่ยากครับ ส่วนคนที่คาดหวังมันจะเหมือนภาค Eternal ก็อาจจะต้องปรับตัวครับ
คนที่ชอบ setting แบบ Dark Fantasy ผสมไซไฟที่ไม่ค่อยเห็นใน FPS ทั่วไป ก็น่าจะสนใจเกมนี้เป็นพิเศษค่ะ เป็นการตีความใหม่ที่กล้าหาญ
ส่วนของดิฉันก็เข้าถึงง่าย แต่ก็มีจุดที่น่าเสียดาย
สำหรับผมมันก็มันเหมือนเดิม เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่สุดในบางเรื่อง
ขอบคุณมากค่ะสำหรับบทวิเคราะห์ในวันนี้
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังจนจบ สวัสดีครับ
Feet. Wait.